สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop ครับพระปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพนิพิเศษสุวรรณแสงพันธ์ ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมองค์การภาคประชาชน เอ็น จี โอ Thailand ครับมือถือดีไลน์ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า สี่ รายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ตรงกับวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ประเด็นที่เราได้ติดตามมาตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ก็คือ สภาผู้แทนราษฎรครับมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ คุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ วันนี้ก็ได้ผ่านสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับอีกประเด็นหนึ่งต่อเนื่องกันเลยที่น่าสนใจก็คือคณะกรรมาธิการในการอธิบายความนั้นได้กล่าวถึงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา ยี่สิบแปด มาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเจ็ด น่าสนใจทีเดียว ติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่กับป่ากับเขา ถูกจำกัดสิทธิ์อะไรไว้บ้าง มาตรา ยี่สิบแปด ที่กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับว่า บุคคลย่อมมี สิทธิในชีวิตและร่างกาย การจับ และคุมขัง ชาวบ้านจะกระทำไม่ได้เว้นแต่มีหมายศาลนั่นหมายความว่าอะไรครับ สิทธิในชีวิตในร่างกายตามรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบแปด นี้ถูกละเมิดโดยกฎหมายป่าไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาตรา สามสิบสาม บอกว่า บุคคลย่อมมีสิทธิในเคหสถานหมายถึงว่ามีสิทธิในที่ดินที่อยู่อาศัย แต่ กฎหมาย ป่าไม้หลายฉบับพยายามบอกว่า พยายามที่จะจำกัดสิทธิสิทธิของชุมชนในเคหสถานอยากจะไปละเมิดเมื่อไหร่ก็ทำได้นะครับอันต่อมาก็คือมาตรา สามสิบเจ็ด ที่รัฐธรรมนูญพยายามบอกไว้ว่า บุคคลย่อมมีสิทธิในทรัพย์สิน แต่กฎหมายป่าไม้บอกว่าให้ กระทำได้ อันนี้หมายความว่ายังไงอยากจะบอกให้เห็นว่า เราพยายามที่จะแบกความหวังของพี่น้องประชาชนเราไปเห็นภาพพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ และหลายกลุ่มชาติพันธุ์ที่ดำรงชีพอยู่กับธรรมชาติถูกจำกัดสิทธิ์ทำให้สิทธิและเสรีภาพของเขานั้นหมดไป
เรียนว่า ข้อเรียกร้องของพี่น้องในนามของชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งมีอยู่หกสิบกว่าชนเผ่า หกจุดหนึ่ง ล้านคนพี่น้องประมาณ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศนี้ ต้องการที่จะ ให้มีกฎหมายอย่างนี้มาปกป้องคุ้มครองเขาสุดท้ายผมขอนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งประทานไว้ในวันระพีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ว่าในป่าสงวนซึ่งทางราชการได้ขีดเส้นไว้ว่าเป็นป่าสงวนหรือป่าจำแนก แต่ว่าเราขีดเส้นไว้ประชาชนก็มีอยู่ในนั้นแล้วเราจะเอากฎหมายป่าสงวนไปบังคับคนที่อยู่ในป่าที่ยังไม่สงวนแล้วไปสงวนทีหลัง โดยขีดเส้นบนกระดาษก็ดูชอบกลอยู่แต่ปัญหา แต่มีปัญหาเกิดขึ้น ที่มีการขีดเส้นแล้วประชาชนที่อยู่ในนั้นก็กลายเป็นผู้ฝ่าฝืนกฎหมายไป ถ้าดูในทางกฎหมายเขาก็ฝ่าฝืนเพราะว่าตราเป็นกฎหมายโดยชอบธรรมแต่ว่าถ้าตามธรรมชาติใครเป็นผู้ทำผิดกฎหมายผู้ที่ขีดเส้นนั้นเพราะว่าบุคคลที่อยู่ในป่านั้นเขาอยู่มาก่อนเขามีสิทธิ์ในทาง เป็นมนุษย์หมายความว่าทางราชการบุกรุกบุคคลไม่ใช่บุคคลบุกรุกกฎหมายของบ้านเมืองขอบคุณครับ
ขอปิดการลงมตินะครับเจ้าหน้าที่แสดงผลด้วยครับ มีจำนวนผู้ลงมติทั้งสิ้นนะครับสี่ร้อยสองท่านเห็นด้วยสามร้อยสิบสองครับไม่เห็นด้วยแปดสิบสี่งดออกเสียงสองไม่ลงคะแนนเสียงสี่นะครับเป็นอันว่าที่ประชุมมีมติเห็นด้วยกับ เอ่อเป็นอันว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบนะครับกับร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พศนะครับ